บทที่เก้าพุทธานุสติอิติปิโสวควาหังสม,มาส,สมุทโววิชาตระสมปนโนสุกโตโลกาวิทูลอนุตโรปุริสธรรมะสารทิสัทธาเทวมนุษยานางพุทโวัควาติบทที่สิบธร,รมานุสติสวขาโาตพระวะธรมโมสันทิโกอากาลิโกอหิปสิโกโอปันายิโกปัจจตังเวทิตพวิหูหิติ บทที่สิบเอ็ดสังฆาน,นุสติสุปฏิปนโนภควโตสาวกสังโฆชุปฏิปนโนภควโตสาวกสังโฆยาญาปฏิปนโนภควโตสาวกสังโฆสามีติปฏิปนโนภควโตสาวกสังโฆญาติทางจตาริบุริสับุคันยิอถับุริขคลาเอสาภควโตสาวกสังโฆอหุไนโยปหุไนโยทักขินโยอัญชลีการนยโยนุตรังมุญเจเศตรังโลกาสาจิตบทที่สิบสองสักตวาสกกาตวาพุทธ รัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุษานางพุทธาเตเชนโสโธินานสันตุปัทวาสาเพทุกขาว,วูปะสะเมนตุเตสกตวาธรรมนะธรรมะพระตนังโอสถังอุตมังวรังปะลีลาโูปะสมะนางธรรมะเตเชนโสธินานัสสันตุปัทวาสาเพพยาวูปะสะเมนตุเต สักกตวาสังฆะระตนังโอสถังอุตมังวรังอาหูในยังปาหูในยังสังฆะเตเชนะโสธินานสันตุปทวาสัพเพโลคาวูปะสะเมนตุเตบทที่13พระคถาชินะบัญชรชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจัตุสัจจาสพพังละสังเยปิวิงสุข นาราสภากันหังการาทโยพุทธาอัถวีสตินายกาสเพป,ป,ปติทิตาไมหังมัท,ท,มทเกเตสมุนิสราสีเสปติทิโตไมหังพุทโธธโมทวิโรจเนสังโคปติทิโตไมหังอุเรสภะคุนากโารหะทายะเอมอนุรุโถสารีบุตโตจทักคินเนโกทันโยป,ปิทัต ปิติภาคสมิงโมคลาโนจาวามาเกทักคีเนสาวเนไมหังอาสูงอนันทะลาหูลากัสโปจมหาหนาโพปูพาสูงวามะโสตะเกเกสโตปิติปิติภาคสมิงสุริโยวาปะพังกโรนิสินโนเสริสัมปันโนโซพิโตมุนิ ปุงาคาโวกุมาระกัสโปเทโรมเหสีจิตตะวาทโกโซไมหังวาทบเนิจ,จังปฏิฐาสิคุนาการูอุนโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทศีวลีเทราปจัอิเมชาตานาราเตติละกามะมะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินะสาวกา เอตาสิติมหาเทราชิตะวันโตชิโนรัสาชลันตาศิละเตเชนะอังคะมังเคสุสันคิตาระตะนังปุระโตอาสิทักิเนมเม,มตะสุต,ตะกังทชังคังทาชัดคังปัดชโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันทโมระปาวิตต อาภานาพิยะสุตะกังอากาเสชนะนังอาเสเสสาปากระสันทิตาชินานาวระสังยุตาสัตตมปาการะลังกตาวาตาปิตาทิสัตชาตาภราหิรันมัตตุปัทวาอเสสาวินยังยันตุ อนันตะชินาตะเตชะสาวาสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธ,ธปัญชาเลชนะปัชระมัดมัดหิวิหารันตังมหีตะเลสัทธาปาเลนตุมังสังเพเตมหาปุริสาสภาอิจเจวะมันโตสุขุตโตรักสุรโคชินา นุภาเวนะชิตุปัทโวรรมานุภาเวนะชิตาริสังโคสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาลิโตจิรามิชินปัจชเตติ